สวัสดีครับเมืองจังหวัดคนลุ่นปลาครับเขื่อนอุบลรัตน์ปิดประตูระบายน้ำ เมืองขับเมืองคนมหาศาลเลยครับผมนะ
คนหลาย
นะครับหลายแห้งครับหลายแห้ง พี่ครับ ผู้ใดใจกล้าก็ลงหนองเนี่ยแหละครับ เอา ลุ่นน้ำกันนะครับเด้อ
รู้เลยหนึ่งปลาเท่านั้นรู้เลย
นะครับคุณ เอานั่นติดละพุ่นนึงครับเนี่ย โอ้ได้แล้วนั่นนะครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สู่แล้วสู่แล้ว เอาขึ้นให้ได้เอาขึ้นให้ได้
ไปสิได้ปลาตัวใหญ่ เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องชมน้ำกัน
เอาครับ
ชมไปน้ำกันชมไปน้ำกันจ้ะ
เอาผมจะพาเป็นข้าหาวปลามากันนะครับเนี่ย เอาดึงขึ้นดึงขึ้น โอ้ครับผมนะ หมองทำเลท่องมันครับเนี่ย ดึงขึ้นแล้วครับดึงขึ้นแล้วครับ
เป็น100 กิโล
จังหวะปลาใหญ่ครับยังเหลืออยู่แต่กับบ่ใหญ่ปานใดครับ
เห็นไหม
เนี่ยเพิ่นผูกไว้แล้วเพิ่นเอาขึ้นฟังแล้วครับเนี่ย
แต่ ยายจุดก็ไม่เห็น
โอ้จะเอาขึ้นฟังแล้ว เอาใหญ่ลากขึ้นฟังให้มันได้
ไม่ใช่อยู่ข้างล่างนี่เหรอ
ครับ คนบักหลายนะครับเราได้อยู่ครับ
ผู้ใดโชคดีจังได้
แม่ไพ่เลยเจ้าเมียบ้านรถตัวนั้น เกิดเป็นปลาก็บ่ดีเด้เนาะ เพราะว่าบ่ดี
ครับ
เกิดเป็นปลาเกิดเป็นเงี้ยเป็นแนวกินแนวหยังบ่ดีเด้ เบิ่งสภาพแล้ว
ว่าตายกว่านี้คนบ้านแหวหัวกัน
เอาขึ้นฟังแล้วครับ
ถ่ายอยู่
บรรยากาศตึกแหเขื่อนอุบลรัตน์ครับประตูระบายน้ำปิดแล้วเด้อนี่ครับ
ก็สภาพอันนี้
บรรยากาศโดยรวมครับ
ถ่าย
ผู้ใดมักตึกมักตึกผู้ใดมักลากก็ลากครับ คนใดปลา ใส่กระสอบโอ้คนนี้เอาถังลงไปแล้วครับเนี่ย ได้หลายปดว่าท่านก็เอาขึ้นฟังนะ เอาบรรยากาศเอาปลาขึ้นฟังครับ นะครับ นี่ เอาแหไม่มากเอาแหมีปลาขึ้นไปปดครับบ่ท่านกินเลยนะ
วิ่นบ่ดี
เปลี่ยนแหกันครับเอาแหได้ปลาขึ้นไปเอาแหบ่ได้ปลาลงมา หาพี่น้องกันพ้อบ่น้อพี่น้องไปพี่น้องมัน เอาตรงปลา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบีมบีมบีมมึงตัวนั่นบีม พุ่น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  ปาดพระเจ้าผู้บอกมันไปปล่อยมันตัวใหญ่ๆ
เอา โอ้ปลาใหญ่สิหมดแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะ
ขึ้นน้องบักตัว บีม นี่นะ โอ้หัวกันเลย
เอาเลยครับ นี่ครับ ปลาใหญ่มาเก็บแล้วครับ
เห็นไหมขาวๆเต็มเลยเห็นไหม ดูได้ป๊าป๊าจะได้ไหม พูดหน้าหมด
<laughs>